แม่แม่ที่นี่
รอคะหนูไปเที่ยวไหนคะ เที่ยวริมโขงเหรอคะ อ่ะเดินไปค่ะ พาน้องเดินไป
ไปถึงข้างบนสุดแล้วไป อย่าวิ่งนะ
เดินค่ะ น้องมาเที่ยวสะพานเหรอคะ โอ้
เราอย่าวิ่งเร็วนะ
เดินช้าๆค่ะ เดินช้าๆ
เดี๋ยวไฟรับไฟรับไฟมาอย่ากลัวนะอย่าพี่เฝ้าให้ ถ้ากลัวพี่บอกแม่ให้ใช่ไหม
โอเคค่ะ
ไฟดับถ้าไฟดับฟังเสียงแม่
เดินกลับมาค่ะ เดินกลับมาทางนี้ค่ะ มาแล้วไป
ก็เดินตามพี่มา น้องถ้าไฟดับ บอกพี่ไว้ ระวังตก
ว้าว เก่งจังเลย พี่ภูกับน้องนิชาเก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลย มาเที่ยวสะพานเหรอ มา
เอาไม่ไปมานี่ มา น้ำไม่เหยียบเร็ว
เอาไม่วิ่งนะคะ ไม่วิ่งนะคะ เดี๋ยวล้มนะคะ
วิ่งนะอย่า
นิชาค่ะหยุดก่อน